ทุกคนเข้าใจความหมายของขันติไหม ลองคิดดูประกอบด้วยการสบประมาทและความอดทนอดกลั้น อดทนอดกลั้น ต่อการสบประมาท ทำไมคุณหน้าตาน่าเกลียดจัง ทำไมไม่ทำงานให้ดีล่ะ ยังมีอีกเยอะ อาจารย์คิดว่ามีอีกมาก ที่เทียบดูแล้วเป็นการสบประมาทเล็กน้อย บางอย่างก็คือคุณไม่ดีเอง ทำไมคุณทำงานของคุณไม่ดี ปกติเมื่อได้ยินคำนี้ก็อยากได้ยินว่าว้าวทำงานได้ดีจังเลยแน่นอนเมื่อคุณ
一般你听到这个词的时候，就咕噜说：哇，你做的真好。你听到这个，
ฟังคำนี้แล้วต้องมีความสุข
一定是要快乐。但你听到别人对你的一点责怪的时候，你的
เมื่อคุณได้ยินใครตำหนิคุณ ความรู้สึกของคุณในตอนนั้นก็คือคุณสบประมาทฉัน
你的情绪中的感觉就是这是侮辱我，这是侮辱我人格。
สบประมาทในเกียรติของฉัน คนอื่นวิจารณ์คุณ
别人批评你
หรือชี้แนะให้เห็นไม่ได้สบประมาทใจคุณแม้แต่น้อย
或是指出来，并没有侮辱你的心，
แต่ฟังแล้วไม่ถูกใจคุณ
但是你听起来不顺你的心，不顺你的耳朵，
ไม่เข้าหูเลยคิดว่ามันคือคำสบประมาทคุณ
所以你认为是侮辱。其实不是侮辱，就是人呢喜欢听顺自己的耳朵，
จริงๆไม่ได้สบประมาทมนุษย์ชอบฟังในสิ่งที่มันรื่นหู ยอมรับเพียงแค่คำสรรเสริญ
只要人赞美你就接受，啊，凡是稍微偏负面一点的这个情绪和语言
ปฏิเสธ อะไรที่เป็นด้านลบ ทั้งด้านอารมณ์ และคำพูด
都排斥。所以我们
ดังนั้น
要学习对
พวกเรา ต้องเรียนรู้ที่จะอดทนและยอมรับคำสบประมาท
辱这个词的忍耐和接受。
ตอนที่ถูกสบประมาท
侮辱中，
ถ้ายอมรับมันจนเคยชิน
如果习惯于接受你觉得会使人强大？
อาจารย์คิดว่าจะทำให้คนคนนั้นแข็งแกร่งขึ้น
啊，把别人对你的责怪
เอาคำให้ร้ายที่คนอื่นต่อว่าคุณ นำมาวิเคราะห์
来进行分析，
ที่ถูกฉันยอมรับ
对的我接受，
อยากปรับปรุงตัวเราก็จะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น
所以要改正自己，去提升。所以你这个事没做好，
เช่นคุณทำได้ไม่ดี เจ้านายบอกคุณว่าสิ่งนี้ทำได้ไม่ดี
你的上司告诉你这事没做好，你下次改正
ครั้งหน้าแก้ไขแบบนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
没做好。我发生和人之间发生过很多提醒他
อาจารย์เคยเตือนหลายคนในเรื่องที่เขาทำไม่ดี
没做好的事情，
บางคนถึงกับเข้าใจอาจารย์ผิด
有的还误会。
เมื่อตอนที่อาจารย์ยังอยู่ที่ราบสูงชิงไห่ในทิเบตระหว่างทางจากชิงไห่ไปทิเบต
就是在青海、西藏的时候，也是从青海、西藏路上，然后大那个大卡车，
เห็นรถพ่วงคันใหญ่สมัยนั้นไม่มีรถเมล์มีแต่รถพ่วงขนาดใหญ่
那时候没有客车，大卡车，有个轮胎转的
ยางรถข้างหนึ่งผิดปกติ
不正常，
เพราะว่า
因为大卡车的拉货的
รถพ่วงต้องบรรทุกสินค้า ยางรถของพ่วงหลังโดยปกติจะมีสองล้ออยู่ด้วยกัน
后轮轮胎呢，一般都是两个在一个轮子。
อาจารย์เดินทางเยอะมีประสบการณ์
我出门多有经验，他那个轮胎
เมื่อเห็นว่า ยางรถส่ายเล็กน้อย
晃的时候有点摇摆，就是螺丝松了。
ก็คือสกรูหลวมถ้ามันหลุดออกมาแล้วล่ะก็อย่างแรกยางรถหลุดสองมันอาจทำร้ายคนอื่น
如果飞出来的话，第一，它被轮胎了；第二，可能伤到别人。我就给那个司机招手，
อาจารย์ก็เลยโบกมือให้คนขับ อาจารย์โบกมือเรียกจากด้านข้าง
因为我是在侧面招手，
แล้วชี้ไปข้างหลังเขา
指他后面，
เขารู้ว่าหมายถึงยางล้อรถทุกคนที่ขับรถจะรู้
你这个知道是轮胎，开车的人都知道。
เขาถลึงตาใส่อาจารย์
然后瞪我一眼，
และด่าบ้าเอ้ยอยากนั่งรถฉันเหรอ
想搭我的车，那意思我要占他便宜，
หมายถึงอาจารย์จะไปเอาเปรียบเขา
哎，
อาจารย์ก็ยังชี้ต่อขมวดคิ้วอันตรายอันตรายมาก เขาไม่สนใจขับไปสักพักยางรถก็ฟิว หลุดออกมาแล้ว ลงสู่หุบเหวข้างหน้าเหมือนจานร่อน ทำไมคุณเตือนเขา แล้วเขาคิดว่าคุณกำลัง จะเอาเปรียบเขา เขาวิ่งไปหนึ่งกิโลเมตร ลงไปเอายางรถ จากในหุบเขายากแค่ไหนเนินเขาสูงอย่างน้อยห้าสิบเมตร ยางรถก็ตั้งหนัก ไม่ใช่ยางธรรมดามีกระทะเหล็กอยู่ตรงกลางด้วย อย่างน้อยก็ห้าสิบกิโลกรัมแหละ อาจารย์เห็นเขาเอายางรถขึ้นมาเขาเหนื่อยจนไม่มีเรี่ยวแรงเลยและสุดท้ายอาจารย์ก็ช่วยเขาใส่ยางรถ เป็นไงบ้างเพื่อน ผมตั้งใจเตือนคุณด้วยเจตนาดีเขาพูดว่าโอ้ยผมคิดว่าคุณอยากนั่งรถผมฟรีๆนะสิ
我说白搭你的车，我长这么帅，怎么了？
อาจารย์เลยพูดว่านั่งรถคุณฟรีผมหล่อสักขนาดนี้จะเป็นอะไรไป
<laughs> 哎，说实在话，有美女招招手，不招手我都想停下来，
พูดตามตรงถ้ามีผู้หญิงสวยโบกมือหรือไม่โบกมือเราก็อยากหยุดรถใช่ไหมล่ะ
是不是啊？男的长多好，我都没什么心情停。哎，他说用你这招多了，想乘我的车来来打去西
ผู้ชายจะหล่อขนาดไหนก็ไม่มีใจที่จะหยุดรถหรอก เขาบอกว่ามีคนใช้อุบายแบบคุณมากมายอยากติดรถของผมไปทิเบต
嗨，真是，哎，有宽容的心，
มีใจที่กว้างถึงจะคลี่คลายภัยของตนเองได้
才能解自己的难。
ดังนั้น
所以这个
ความอดทนอดกลั้น
忍辱这个过程哈，
อาจารย์คิดว่ามันคือด่านที่สำคัญมากๆในระหว่างทางที่เราปฏิบัติธรรม
我觉得是我们修行之中非常非常重要的一关，就是让一个
ทำให้คนคนหนึ่ง
人从小我，
จากที่เห็นแต่ตนเอง
就是一个普通凡人
ก็คือมนุษย์ธรรมดาที่เห็นแต่ตนเองกลายเป็นคนประเสริฐที่ก้าวข้ามการเห็นแก่ตัวเองพวกเราเรียกว่า
的小我，变成一个超越小我的不得了的圣人，
คนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
我们称为叫大我，啊，
จนไปถึงกระบวนการที่กลายเป็นอนัตตา
到无我的这样的一个过程。那么小我和大我的这个过程之中，还有一种叫做定。
ระหว่างกระบวนการนี้ มีอีกอย่างที่เรียกว่า สมาธิ ถึงแม้ว่า
别人就是哪怕故意的
คนอื่นจะจงใจสบประมาทคุณ ท
侮辱你，
ั้งๆที่คุณไม่ผิด
就是你没有错，
สิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องแล้วเราจะไม่พูดถึงความสมบูรณ์แบบเพราะโลกนี้ไม่มีความสมบูรณ์แบบสิ่งที่คุณทำคือถูกต้องคนอื่นจงใจพูดว่ามันผิด
好的是正确的。我们不要讲完美啊，世界上没有完美。你做的是对的，别人故意说错了，
นี่คือการทดสอบสมาธิและความอดทนของคุณ
这是考你的定力耐
คนที่มีสมาธิ
有定力的人，
ต้องเป็นคนที่
一定是心胸
ใจกว้าง
宽广的人，
ก็คือโครงสร้างในสมองของคุณ
就是你的脑结构、你的内在世界里头，
โลกภายในของคุณ สามารถรองรับหลายๆเรื่องได้
可以容纳下很多的事情，尤其容纳下很多负面的事情。我们要知道
โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นด้านลบ พวกเราต้องรู้ไว้ ระดับในการยอมรับของสมองคนส่วนหนึ่ง
有相当一部分的人的
ก็คือระดับของความใจกว้าง
大脑接受度，就是宽容度，
แต่ไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้าย
无论好事和坏事
จะรับไว้มากไม่ได้ อาจารย์เคยเล่าเรื่องราว
都不能承受。
ให้ฟังมากมาย
有讲过很多故事，
ทั้งนักเรียนม.ต้นชั้นประถมของเมืองจีนก็เคยได้อ่านบทความนี้คนในอดีตมีบทความชื่อ
中国的中学生、小学生都读过的有一篇文章，过去的人哈，有个叫范进中举，
ฟ่านจิ้นสอบติดขุนนาง มีคนที่ชื่อว่าฟ่านจิ้น
有个叫范进的人，
อ่านหนังสือตลอดเพื่อสอบเข้าขุนนาง
一直读要考进士，
เขาสอบ
考考试，考不上进士，哎，
ไม่ติด ดังนั้นเมื่อถึงอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีมีวันหนึ่งในที่สุดก็สอบติด เจ้าหน้าที่ก็มาประกาศ มีคนชื่อฟ่านจิ้นในหมู่บ้านพวกคุณไหมฟ่านจิ้นสอบติดแล้ว ก็คืออยู่ในรายชื่อสอบติดมหาวิทยาลัยแล้ว พอฟ่านจิ้นได้ยินข่าวก็เป็นโรคประสาทเลยเขามีความจำเพียงพอแต่ความสามารถในการรับแรงกดดันไม่พอ บุญกุศลไม่เพียงพอเป็นบ้าไปเลย พวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่มีใครเป็นไหม ท่ามกลางผู้คนนับร้อยจะมีประมาณ หนึ่งถึงสาม คนอยู่ในสถานการณ์นี้ วาสนาไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดีก็รับไม่ไหว เรื่องร้ายๆยิ่งไม่ได้เลย เหมือนกับฟ่านจิ้นความสามารถในการรับแรงกดดันแย่มากใครว่าเขาไม่ดี เขาจะเกลียดคุณไปตลอดชีวิตก็เพราะจิตใจเขาคับแคบ โดยเฉพาะคำพูดด้านลบ คนที่สามารถ รับแรงกดดันได้มากมีน้อยมาก โดยเฉพาะเรื่องด้านลบที่ใหญ่มากๆคนที่รับแรงกดดันได้สูงมักจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานได้ง่าย คือเขามีสมาธิ พอเขามีสมาธิแล้วจะไม่ตื่นตระหนกจะคิดพิจารณา ฉันผิดจริง หรือว่าเขาตั้งใจว่าฉัน ฉันผิดจริงฉันจะแก้ไขมันทันทีนี่คือความมั่นใจที่ดีมากดังนั้นถ้าเรามีใจที่สามารถ รองรับเรื่องนี้ได้ วิเคราะห์ในสมองแล้วแก้ปัญหาก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย นั่นเรียกว่าปัญญา เราอยากจะมีปัญญา ก็จะต้องรับคำดูถูกเหยียดหยามได้ ทนต่อคำดูถูก ต่อให้จะเป็นการดูถูกจริง ก็ต้องฝึกสมาธิในตัวเราให้ได้ ต้องมีสมาธิเท่านั้นถึงจะเกิดปัญญาได้ ในระดับที่สูงขึ้นนั้นอาจารย์ขอเตือนพวกเราสักหน่อย มีบางครั้งในอดีต เพราะว่าพวกเราออกจากประเทศมา ทำให้เราเจอความคิดของผู้คนที่สภาพสังคมต่างกัน บางคนด่าคุณจริงๆหรือแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อด่าคุณ มีคนบอกอาจารย์อาจารย์พวกเขาด่าอาจารย์แบบนี้อาจารย์เป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอไม่ใช่ทำไมฉันเห็นหลายบทความกำลังด่าอาจารย์อยู่เลยตอบไปว่าเขากำลังทำให้อาจารย์พัฒนาตัวเองอยู่ เขาบอกว่าอาจารย์คือคนหลอกลวงเขาไม่รู้จักอาจารย์เขาจะรู้ได้ไงว่าอาจารย์หลอกลวง เขาบอกว่าอาจารย์พูดหลักธรรมที่ผิดเขายังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรคือพระธรรมเขารู้ได้ยังไงว่าอาจารย์พูดผิด ใช่คือการฝึกสมาธิของคุณ ฝึกการคิดวิเคราะห์ และการรับแรงกดดันของคุณแต่ความสามารถในการรับแรงกดดันน้อยเกินไป ยิ่งถ้าพูดอะไรในแง่ลบอ่ะก็ระเบิดเลย เกิดความว้าวุ่น ดังนั้นเมื่อคู่ต่อสู้สองฝ่าย ทำสงครามกันในอดีต โดยเฉพาะจอมพลใหญ่ แม่ทัพใหญ่ ศึกษาว่าใคร คือผู้นำกองทัพ ใครที่มีอำนาจมากที่สุดก็ไปศึกษาเขา ตัวอย่างเช่น ขงเบ้งในสามก๊ก ตอนทำสงคราม ง่อกก จิวยี่เป็น ผู้นำกองทัพ คนนั้นชื่อจิวยี่แซ่จิวชื่อยี่ จิวยี่ฉลาดมีความสามารถปฏิบัติการเก่งแต่ใจแคบ ก็เลยจะไปทำให้เขาโมโห ไม่ใช่การใช้ดาบฟาดฟันกัน แต่เป็นการส่งต่อคำนินทายั่วโมโหเขา ยั่วโมโหจิวยี่สามครั้งทำให้เขาโมโหจนป่วย และตายไปในที่สุด จิวยี่เสียชีวิต ในวัยสามสิบกว่าปี ผลงานครั้งนี้กว่าครึ่งหนึ่งมาจากขงเบ้ง ยั่วโมโหเขาไม่ต้องใช้ดาบใช้ปืนแค่ส่งต่อคำนินทา ใช่ ทางจิตใจ ดังนั้นแม้จิวยี่ที่ฉลาดและมีความสามารถมากการสงครามของเขาเขาช่ำชองยุทธศาสตร์สงครามมากเก่งเรื่องการสงคราม แล้วทำไมต้องยั่วโมโหเขาจนตายล่ะเพราะว่า จิวยี่ เป็นแม่ทัพที่เก่งที่สุดในเวลานั้น ยั่วโมโหแม่ทัพจนตาย ก็จะไม่มีใครเก่งกว่าเขาแล้วก็จะล้มง่อกกอย่างง่ายดาย คุณดูสิอะไรคืออาวุธ ทุกอย่างคืออาวุธ อาวุธไม่จำเป็นต้องเป็นดาบหรือปืน ดังนั้นการเผชิญหน้า กับคำ ดูถูกหมิ่นประมาทในทางลบการใส่ร้าย ในอดีตมีตำนานเรื่องหนึ่ง เรียกว่าไม่หวั่นไหวกับลมแห่งโลกธรรมประทับบนแท่นทองคำสีม่วงอย่างมั่นคง สมัยนั้นมีตำนานโดยเฉพาะได้ยินบ่อยที่สุด เป็นเรื่องราวของซูตงโพ วันหนึ่งเขาต้องการปฏิบัติธรรมซูตงโพก็ปฏิบัติธรรมด้วย คุณคิดว่านักปรัชญาและนักเขียนอะไรคือรากฐานของเขา ต้องเป็นโลกที่ ใหญ่และกว้างกว่านำแรงบันดาลใจให้เขา เขาเรียนพระธรรม มีวันหนึ่งเขารู้สึกดี รู้สึกว่ามีแสงสีทองไปทั้งตัวของตัวเองตรงข้ามแม่น้ำเพื่อนเก่าที่เขาคุ้นเคยปรมาจารย์ฝออินพูดว่าอืมไร้สาระ ซูตงโพได้ยินโหคุณพูดคำหยาบใส่ฉันฉันไม่สนคุณแล้วฉันจะกลับบ้านเขาก็ลงเรือกลับบ้านไป ปรมาจารย์ฝออินโบกมือโชคดีนะฉันนึกว่าคุณกำลังนั่งอยู่บนแท่นดอกบัวทองคำสีม่วงอย่างมั่นคงแล้วจริงๆที่แท้คำหยาบคำเดียวก็จะข้ามแม่น้ำไปซะแล้ว ฉันพูดหยาบใส่เธอก็ตกใจเตลิดหนีไปเพราะโมโหแล้วเธอไม่มีสมาธิเลยแม้แต่น้อยในการ ปฏิบัติธรรมความหมายคือแบบนี้ อะไรคือไม่หวั่นไหวกับลมแห่งโลกธรรมโลกธรรมแปดมีอะไรบ้างวันนี้พวกเรามาเรียนรู้กัน สรรเสริญชื่นชม ค่อยๆจำนะวันนี้จำไม่ได้ก็ค่อยๆเรียนไป ชื่นชมใครๆก็ชอบการชื่นชมประการที่สอง นินทาว่าร้ายคือการเสียดสี
既是讽刺、
เยาะเย้ยถากถาง
冷嘲热讽；
ประการที่สามคือเสื่อมยศ
第三是毁，啊，通常就是
ซึ่งมักจะเป็นการ ดูถูกและกล่าวโทษ
侮辱的、责怪的，反正不好，
ไม่ดีทั้งนั้น
啊，打击的、毁灭的。
โจมตีทำลาย ประการที่สี่
第四呢，是哀，
เสื่อมลาภ
没希望的。
สิ้นหวัง
第五
ประการที่ห้า
是
เกียรติยศ
利，荣誉的利。
ประการที่หกคือลาภ
第六是利，啊，对你今后有利的、有好处的。
มีลาภ มีประโยชน์ ประการที่เจ็ดคือทุกข์
第七是苦，
ทรมานขมขื่น
痛苦，啊，吃到味道的痛苦，
ลิ้มรสชาติขมขื่น อันนี้ไม่ต้องพูดใครๆก็รู้
这个不用说，大家都知道。
ประการที่แปดคือความสุข
第八是乐，其实它是有
จริงๆแล้ว มันแบ่งอย่างละสี่ส่วน
四个的这个部分，
เรียกอีกอย่างว่าสี่ดังใจ
也叫四顺
สี่ไม่ดังใจ
四逆。
สี่สิ่งที่ดังใจคุณก็คือด้านบวก
四个顺着你的心意的，就是正面的。
ไม่ว่าคุณขี้เรขนาดไหน
不管你长多丑，说嗯，
บอกว่าอืมคุณดูดีจัง
真的好看。你们试一试，对旁边那个人说，
คุณลองบอกคนข้างๆคุณดูสิ
你就看他的眼睛。对，
มองตาเขา ใช่ วันนี้ทุกคนก็จะกินอิ่มนอนหลับฝันดี
今天大家都会吃顿饱饭，睡个好觉。就听到这是顺的，
ได้ยินสิ่งที่ถูกใจ ไม่ได้ดั่งใจล่ะโดยทั่วไปแล้วจะเป็นด้านลบหน่อย
逆的呢，一般是相对负面一点。
สำหรับสี่ดั่งใจสี่ไม่ดั่งใจนี้
对这个四顺四逆，
โดยทั่วไปที่ยอมรับได้ง่ายคือที่ได้ดั่งใจอันที่ไม่ได้ดั่งใจเขาจะปฏิเสธและไม่ยอมรับ
一般容易接受是顺的，逆的一般都是不接受。啊，所以这种这个八风，
ดังนั้นโลกธรรมแปดนี้ แม้ว่าจะเป็นของคนอื่นทั้งหมด
虽然都是别人，不是你自己的，都是别人
ไม่ใช่ของคุณ เป็นสิ่งที่ คนอื่นส่งต่อให้คุณและสิ่งที่คุณรู้สึกถึง
传达给你的，还有你自己感受到的，
สิ่งที่ผู้อื่นมอบให้คุณ
别人给你的这个东西，会不会影响你的
มันจะส่งผลต่ออารมณ์ของคุณหรือเปล่า
情绪，
ส่งผลต่อความตึงเครียด
影响到你的
ของกล้ามเนื้อและหัวใจของคุณหรือเปล่า
肌肉和心脏的紧张度？
พวกคุณคิดว่าจะกระทบไหม
你们想会不会？
กระทบ
กระทบ จะกระทบต่อการนอนหลับของคุณไหม
会不会影响到你的睡眠？
กระทบ
กระทบ
像神经比较微细的人，就影响到你的睡眠，
คนที่เซนซิทีฟจะส่งผลต่อการนอนหลับของคุณ ส่งผลต่อความอยากอาหารในตอนเที่ยง
影响到你的中午的食欲，
กระทบอารมณ์ตลอดช่วงบ่ายของคุณ
影响到你整个下午的心情。所以我们
ดังนั้นความอดทนอดกลั้นที่เราต้องประสบนี้
通过这个所谓这个忍辱的这个过程，就修我们的这个定力。
ก็คือฝึกสมาธิของพวกเรา
这个定力之中，
ในสมาธิ ในที่นี้การดูถูกมักถูกมองว่าเป็นแง่ลบแต่อาจารย์ก็มักจะเตือนทุกคนนะที่อาจารย์เพิ่งพูดถึงลมแห่งโลกธรรมพัดมาไม่ขยับ
这里头辱通常以为是负面的，但是我也提醒大家，我先刚才讲到的八风吹不动的八风，
ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมสรรเสริญในด้านบวก
无论对于正面的赞扬赞美啊，还是对于负面的
หรือข้อกล่าวหาเชิงลบ
指责
กระทั่งการดูถูกทางวาจาการทำให้อับอาย
乃至辱骂，还有羞辱，都要学会。
อาจารย์ คิดว่าแบบนี้นะ
我倒认为是这样的啊，
ในช่วงแรกสุด
对初级
ถ้าปัญญาคุณยังไม่สูงมากนักทำยังไงดีล่ะ
你没有这么高的智慧怎么办呢？
ให้เรียนรู้ในสิ่งที่อาจารย์พูดในวันนี้
要学会今天师父所讲的，
เรียนรู้ที่จะยอมรับก่อนไม่เป็นไร
先学会去接受，没有关系，
ฉันอาจจะผิดไปแล้ว
可能是我错了，之后再分析
หลังจากนั้นวิเคราะห์
我
ฉันผิดตรงไหน
错在哪里，
หากไม่พบข้อผิดพลาด คุณอาจมีข้อผิดพลาดอีกอย่างคือไม่ได้สื่อสาร บางครั้งจึงต้องแบ่งระดับออกเป็นถูกและผิด จะรับมือกับมันยังไง อาจารย์หวังว่าทุกคนจะมีใจที่กว้างขึ้น รับมือกับ การ สรรเสริญ เผชิญการดูถูกหมิ่นประมาท ดังนั้นสิ่งที่ ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจกับพวกเรานี้เราต้องเรียนรู้ที่จะมองและยอมรับมันอย่างมีเหตุผล เอ่อสำหรับ เรื่องของขันติบารมีนี้ มันสำคัญกับความสำเร็จของเรามาก